4 ขั้นตอนปิดการขายออนไลน์ได้ทุกอย่างครับ ถ้าวันนี้คุณขายของออนไลน์อยู่ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำพลาดเลยคือกะว่าคุณจะชนะน็อกคนอื่นได้ภายในหมัดเดียว เหมือนกับว่าคุณเป็น คุณขายของออนไลน์ แล้วคุณกะว่าฉันจะปั้นโพสต์ขายให้เด็ด ฉันจะยิง ad ให้เด็ด แล้วก็แบบลูกค้ามาปุ๊บฉันยิง ad โพสต์ขายนี่เปี้ยงไปลูกค้าจะมาง้อขอซื้อเลย มันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่มันอาจจะเป็นไปได้ไม่บ่อยครับ อาจจะมีลูกค้าบางคนซึ่งมีความต้องการอยู่แล้ว แล้วโพสต์ขายคุณไปโดนใจพอดีเหมือนคุณเป็นนักมวยอ่ะคุณกะว่าขึ้นมาเสร็จปุ๊บคุณจะต่อยโป้งเดียวแล้วก็ชนะน็อกเลย คุณกะไม่ต่อยอย่างอื่นแล้วครับกะโป้งแล้วชนะก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่นานๆที นะครับแต่สิ่งที่คุณจะทำได้ง่ายกว่านั้น และเกิดขึ้นบ่อย และเกิดขึ้นได้เป็นกิจวัตรประจำวันได้มากกว่านั้น คือ การที่คุณจะต้องไม่ได้อาศัยเฉพาะหมัดน็อกแต่คุณอาศัยหมัดแย็บเรื่อยๆแกรี่วีบอกอาศัยหมัดแย็บคือแย็บซ้ายแย็บขวาแย็บซ้ายแย็บขวาแย็บซ้ายแย็บขวาให้คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับรู้สึกมึนมึนมึนและคุณก็สามารถชนะได้เหมือนกันดังนั้นในการขายของออนไลน์เหมือนการจีบสาวครับ คุณเจอครั้งแรกเนี่ยแน่นอนเขาไม่ยอมตกลงเป็นแฟนคุณไม่ยอมแต่งงาน ไม่ยอมไปนอนบ้านคุณอยู่แล้วครับ แต่ครั้งแรกคือเพื่อรู้จักกันก่อนนั้นข้อที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเลยคือ การที่คุณยิง ad ไปครั้งแรก คุณไม่ได้ยิง ad เพื่อปิดการขาย แต่คุณยิง ad เพื่อให้คุณกับผมรู้จักกันก่อนเฮ้ยมารู้จักกันฉันขายสิ่งนี้คุณยิง ad ไปให้กับแม่ลูกอ่อน เพื่อบอกว่าเฮ้ยฉันมีคอนเทนต์ดีๆนะที่ คุณเป็นแม่ลูกอ่อนน่าจะสนใจนะ วิธีการเลี้ยงลูกเด็กเล็กสำหรับคุณแม่มือใหม่อะไรเงี้ยหรือว่า คุณต้องการส่งให้กับคนที่กำลังจะซื้อรถมือสองคุณยิง ad เข้าไปครับ บอกว่านี่คือ จุดที่เต็นท์โดยส่วนใหญ่จะหลอกถ้าคุณไปซื้อรถมือสองเฮ้ยคอนเทนต์มันน่าสนใจดังนั้นยิง ad ครั้งแรกนี่คือการทำให้คุณกับเขาเนี่ยเริ่มรู้จักกัน นะฮะ step ที่หนึ่งคือทำให้คุณกับเขารู้จักกันด้วยคอนเทนต์แต่ไม่ใช่คอนเทนต์การขายเพราะตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตามเขามีแต่คน คุณยิงคอนเทนต์การขายไป เขาจะ anti คุณทันทีนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่2เลยคือการที่พอเขาเข้ามาแล้วปุ๊บคุณต้องทำเพจคุณให้น่าเชื่อถือครับน่าเชื่อถือคือการเปลี่ยน cover นะอย่าง cover เพจผมเนี่ยนะครับเราต้องออกแบบดีไซน์กันนะฮะ cover กับตัวรูปโปรไฟล์ให้มันน่าเชื่อถือ ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเพจคุณไม่ใช่เพจไก่กานะคุณจะเห็นไหมบางทีคุณยิง ad ไปแล้วก็ คุณเห็น ad คนอื่นนะฮะแล้วคุณเข้าไปเปิดดูในเพจเขาเพจเขาดูไม่ค่อยน่าสนใจเลยอ่ะนั่นคือเขายิง ad ปุ๊บแต่เขายังไม่ได้ทำหน้าบ้านให้น่ามองครับ เห็นไหมเหมือนกับคนเข้ามาในร้านคุณอาจจะเปิดร้านตึกแถว2ห้องเฮ้ยโฆษณาดีแต่พอลูกค้ามาดูของจริงว้าไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นไหมครับ ดังนั้นคุณจะต้องทำให้มันน่าเชื่อถือคุณต้องทำให้เพจคุณเนี่ยมันมีดูมันมีอะไรดูมันมีมิติอะไรมากกว่าการขาย สมมติว่าคุณเข้าไปในเพจเพจหนึ่งแล้วมีแต่โพสต์ขาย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  มันไม่น่าสนใจถูกป่ะแต่ถ้าคุณมีคอนเทนต์นู่นนี่นั่นมีสลับบ้างมีการให้ความรู้เฮ้ยมันเป็น community สำหรับคุณแม่ สมมติว่าคุณจะสอนกลุ่มแม่ลูกอ่อนมันคือ community สำหรับคุณแม่ลูกอ่อนนะสอนวิธีการเลี้ยงลูกสอนวิธีการแก้ปัญหาลูกถ้าลูกป่วยไข้ทำยังไง ถ้าน้ำนมไม่ออกทำยังไง ลูกจะเข้าโรงเรียนทำยังไงบ้างมันเป็นคอนเทนต์ที่มันน่าเกี่ยวข้องนะคนก็จะเริ่มเข้าเฮ้ยมันมีอะไรคนกดติดตามนี่คือ step ที่2ใน step ที่3คือ คุณต้องค่อยๆ ปั้น FC คนกลุ่มนี้ครับโซเชียลมีเดีย Facebook เป็นโซเชียลมีเดีย Instagram TikTok Twitter YouTube เป็นโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียคือคุณต้องทำเป็นโซเชียลต้องทำเป็นสังคม คุณต้องปั้นกลุ่มคนเหล่านี้ให้เป็นแฟนคลับครับ FC เป็น asset อย่างหนึ่ง ในการขายของทุกครั้งคุณต้องจำคำนี้ไว้นะฮะ จงขายของให้กับคนที่อยู่ในจักรวาลของคุณ ไม่ได้จักรวาลมาเวลนะครับแต่คือจักรวาลคือคนที่เข้ามาติดตามเพจคุณครับ คนแรกในขั้นตอนที่ 2เขาเริ่มติดตามแล้ว แต่เขายังเป็น ถ้าเป็นปลาคือเป็นปลาตัวเล็กอ่ะยังไม่ใช่ปลาตัวใหญ่ คุณก็ต้องไงครับ ค่อยๆ อนุบาลปลาไปเรื่อยทำไงให้ปลามันตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นเลยโดยการ feed อาหารอาหารนั่นคืออะไรครับ อาหารคือคอนเทนต์ นะครับ เช่นสมมุติว่า แม่ลูกอ่อนนี่คุณอาจจะเอาคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับแม่ลูกอ่อนการเลี้ยงลูกนะครับ คุณจะทำยังไง ถ้าเกิดคลอดลูกแล้วน้ำนมน้อยมีวิธีการยังไงต้องไปกินอาหารเสริมยังไงนะถ้าลูกร้องแบบนี้แก้ปัญหายังไงนะครับถ้าลูกมีพฤติกรรมแบบนี้แก้ปัญหายังไงนะฮะทำให้เขาเริ่มเฮ้ยเขาเริ่มเกิด community แล้วเขาเริ่มเกิดสิ่งที่เรียกว่า bonding กับคุณ เขาจะเริ่ม bond แล้วอีกอย่างนึงที่มันจะเกิดขึ้นคือเขาจะเริ่ม trust คุณ คุณอาจจะเป็น expert เรื่องนี้ คุณอาจเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เฮ้ยคนนี้ไว้ใจได้ปะนี่คือขั้นตอนที่ 3 คือการค่อยๆทำให้เขาเป็นแฟนคลับ ปลาค่อยๆโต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 เรื่อยๆครับ และขั้นตอนที่ 4 คือทำให้เขาคิดถึงเราเป็นคนแรก เมื่อเขาคิดถึงเราเป็นคนแรกปั๊บ เมื่อเราโพสต์ขายตุ้ม เราไม่ได้โพสต์ขายให้กับคนนอกจักรวาลแล้วนะครับ เราโพสต์ขายให้คนที่อยู่ในจักรวาลของเรา แล้วโพสต์ขายตุ้มปุ๊บ ถึงเวลาตอนนั้นนะครับเขารักคุณแล้ว เขาเชื่อคุณแล้ว เขาไว้ใจคุณแล้ว เขาก็จะซื้อสินค้าจากคุณครับ ดังนั้นคุณอย่าไปคิดว่าคุณจะทำโพสต์ขายเจ๋งๆ แล้วเปี้ยงเดียวเป็นหมัดหมัดน็อกเลยนะครับบางทีอาจจะต้องทำคอนเทนต์นู่นนั่น ค่อยๆ ปั้นลูกค้าไปเป็นหมัดแยบก็ได้ครับ ดังนั้นถ้าคุณใช้ 4 ขั้นตอนนี้ไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่นะ สรุปก็คืออย่างแรกทำคอนเทนต์ให้เขารู้จักก่อน อาจจะยิง ad ก็ได้เพื่อล่อเขาเข้ามา อย่างที่ 2 คือทำตัวเพจให้มันน่าเชื่อถือ ให้เขากดติดตามให้ได้ อย่าไปทำแต่ขายอย่างเดียวนะฮะ cover กับตัวโปรไฟล์น่าเชื่อถือ อย่างที่ 3 คือค่อยๆเลี้ยงเขาด้วยคอนเทนต์ทำให้ปลาเนี่ยมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น หลังนั้นข้อที่4เนี่ยคือทำให้เขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกเขามีความ trust ความไว้ใจบางทีต้องใส่รีวิวเข้าไป บางทีเนี่ยถ้าคุณมี trust booster trust booster คืออะไรครับ คุณเคยขายสินค้าไหนนะครับแล้วมีลูกค้าซื้อเยอะลูกค้ารีวิวเอามาลงไปเรื่อยๆครับ นี่คือการสร้าง trust booster trust booster คือตัวที่จะเพิ่มความ trust ให้กับลูกค้า นะครับอย่างนี้ไปเรื่อยแล้วพอเวลาคุณตุ้มโพสต์ขายปุ๊บลูกค้าจะแห่มาซื้ออย่างกระหน่ำครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา7โมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามได้ที่@banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ